สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งกุ๊กแล้วก็ผู้ช่วยกุ๊กนะคะ ที่ร้านอาหารเจริญแกงค่ะ รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะคะ เพื่อนๆที่สนใจงานกุ๊กแล้วก็ผู้ช่วยกุ๊กค่ะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลย ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ ร้านอาหารเจริญแกงค่ะ สาขาซอยทองหล่อสุขุมวิท ห้าสิบห้า สาขาถนนเย็นอากาศ คลองเตยสาทรลุมพินีนะคะ สาขาราชวินิตบางแก้วค่ะ ใกล้เมกะบางนา เปิดรับสมัครกุ๊กเตาผัดนะคะ โดยคุณสมบัติค่ะ รับทุกเพศ อายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี ประสบการณ์ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ ทำงานหน้าเตาผัดเตาทอดได้ เริ่มงานได้ทันทีจะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน และเปิดรับสมัครผู้ช่วยกุ๊กนะคะ รับทุกเพศค่ะ อายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี ประสบการณ์ สาม เดือนขึ้นไปนะคะ ทำงานหน้าเขียงค่ะ ช่วยเตรียมของอุ่นของได้ เริ่มงานได้ทันทีจะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนนะคะ โดยแต่ละสาขาค่ะ เปิดรับสมัครกุ๊ก หก ตำแหน่ง แล้วก็ผู้ช่วยกุ๊ก หก ตำแหน่งนะคะ สวัสดิการค่ะ มีส่วนแบ่งจากยอดขาย สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เบี้ยขยัน เจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่าอาหาร เก้าร้อยสิบ บาท ประกันสังคม วันหยุด สี่ วันต่อเดือนนะคะ โบนัสประจำปี ปรับฐานเงินเดือนประจำปีค่ะ แล้วก็มีเครื่องแบบพนักงานให้ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถ inbox Facebook เอช อาร์ Bank ค่ะ หรือ ไลน์ ไอ ดี iberry เอช อาร์ สอง ทักเข้าไปพูดคุยแล้วก็สมัครกันได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ